สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะ วันนี้กลับมาพบกับเอเซียทอโต้นะ ในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะ วันนี้นะคะจัดรถครอบครัวนะ รุ่นขายดีรุ่นยอดนิยมนะ เป็น Isuzu Mu-X นะ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยนะ ได้เป็นตัวเริ่มต้น ไมล์แค่ เก้าหมื่น เท่านั้นเองนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Active นะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นไง เดี๋ยวนี้เอเซียพาเข้าไปรับชมเลยนะ เดี๋ยวเริ่มการตั้งแต่ด้านหน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ไฟตัดหมอกนะ ไม่มีนะคันนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นไฟตัดหมอกจะยังไม่มีนะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ จะได้เป็นสีดำนะตัดกับตัวรถสีเทานะ บอกเลยว่าสวยมากได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ตัวรถด้านนอกนะคะ ได้เป็นสีบรอนเทาสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ เดิมโรงงานทุกจุดแบบนี้นะคะ มาดูในส่วนของล้อกันนะคันนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กนะ Isuzu เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ คันนี้ได้ขอบ สิบเจ็ดนะรัดด้วยยางดันลอปเลยนะ ดอกยางลึกๆใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดนะคะ ได้เป็น สีเดียวกับตัวรถเลยนะ บันไดด้านข้างติดมาให้แบบครบๆแบบนี้เลย มาดูด้านในกันนะคันนี้ก็ได้เป็นคอนโซลนะ สีดำนะตัดกับสีเทาเข้มแบบนี้เลยนะถาดยางนะคะ มีให้แบบครบๆ ได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ สภาพสวยเลยนะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ ตัวเบาะไม่มีช้ำเลย ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะ แล้วก็ก่อนส่งมอบเดี๋ยวเราล้างขัดสีทำสปาให้ใหม่แบบครบๆนะ แล้วก็ไฟด้านบนนะคะ ติดครบทุกดวงแบบนี้เลยนะคะพาดูโครงสร้างนะนี่ตัวนงตัวน็อตนะ เดิมทุกจุดเลยไม่มีกระดิกนะ ไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะนี่น็อตเดิมนะ แผ่นเพจตรงรุ่นนะคะ มาดูกันนะตัวโครงสร้าง ได้โครงสร้างเดิมนะ ทุกจุดแบบนี้เลยนะ เม็ดอาร์ตเรียงกันลึกๆนะ รับประกันนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุเลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีตัดต่อกอใหม่นะคะคันนี้นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะ ใช้งานแค่ เก้าหมื่นสองพัน กิโลนะคะ เป็นรถ หน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ เลย มาดูตัวเบาะกันนะคะ ในส่วนของเบาะตอนที่สองนะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกัน สภาพสวยๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะนี่ด้านบนหลังคาสะอาดสะอ้านนะคะ ถาดยางรองเท้านะคะ มีให้แบบครบๆเลยนะคะนี่ ได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของ power outlet นะคะ มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะ แล้วก็ช่องที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็มีให้แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ นี่พาชมโครงสร้างนะ ตัวน้องตัวน็อตเดิมนะคะนี่เม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มีให้ชมแบบครบๆเลยนะ รถไม่มีชนนะคันนี้นะคะ มาดูนะคะ body ตัวรถนะฝั่งด้านข้างกันนะเหลี่ยมสันคมชัดทุกจุดทุกมุมนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มนะ ไม่มีบุบมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะ ไฟท้ายได้เป็นเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ โลโก้นะคะ ตัวหนังสืออยู่ครบกระจกไล่ฝ้านะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาพร้อมที่ปัดน้ำฝนแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่ารถสวยถูกใจแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาชมนะในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังนะคะ ถ้าเป็นตัว MU-X นะของเขาก็จะสามารถพับเบาะเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะตอนที่สามถ้าไม่มีคนนั่งนะคะก็สามารถพับเบาะเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ แม่แรงนะคะ มีให้แบบครบๆนะนี่เป็นช่องเก็บเครื่องมือแม่แรงต่างๆ power outlet ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะ ไฟส่องสว่างบริเวณข้างๆ ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ พาดูโครงสร้างนะคะนี่ตัวเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะคะ เดิมทุกจุดเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะฝากระโปรงเดิมๆนะ พาดูโครงสร้างเลยนะ แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่ด้านใต้นะก็มีให้แบบนี้เลยนะคะ แบบครบๆนะคะ เดี๋ยวพาชมนะในส่วนของตัวออปชั่นนะฝั่งคนขับกันต่อเลย พี่ๆสังเกตดูด้านข้างนะคะ ถ่ายให้ดูแบบทุกจุดทุกมุมแบบนี้เลยนะ รถสวยถูกใจแน่นอนนะคะ คันนี้ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญานะคะ แผงประตูได้ระบบเซ็นทรัลล็อกนะ คันนี้นะ ปรับกระจกออโต้ฝั่งคนขับหมดกันแล้วลื่นไถลมีนะคะ พวงมาลัยได้แบบ power สามก้านเลยนะคะ คันนี้ได้จอวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แบบใช้สายได้นะคะ แล้วก็ สามารถนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลย ได้เป็นแอร์ปรับอนาล็อกนะ คันนี้ power outlet ก็มีให้เช่นเดียวกันนะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ หัวเกียร์ใหม่ๆ ไม่มีช้ำแบบนี้เลยนะคะ โหมดลงที่ลาดชันนะ โหมด แล้วก็โหมดกันล้อลื่นไถลมีนะคะ คันนี้ได้เป็นเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าแบบครบๆเลยนะ ภายในบอกเลยว่าสวยสะอาดสะอ้านแน่นอนนะคะ มาดูโครงสร้างกัน ให้ดูเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ เรียงกันลึกๆแบบนี้เลยนะ เดิมทุกจุดแน่นอน เดิมนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนเลยนะคะ สติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆนะคะ มีให้แบบครบๆนี่ตัวนงตัวน็อตเดิมนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยซีซี นะ เริ่มจากนะคะตัวนงตัวน็อตก่อนเลยนะ น็อตเดิมนะคะนี่ดูได้เลยนะ แล้วก็รอยเม็ดอาร์ตในสปอตนะคะอยู่ครบแบบนี้นะคะรอยสติกเกอร์เหรียญบาทนะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะคันนี้ sealer เดิมๆนะคะอ่านี่ ให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมนะคะไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะตัวเม็ดอาร์ตเรียงกันแบบนี้เลยนะคะตัวแบตเตอรี่นะคะเดี๋ยวเราทำการเช็คให้กรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะได้ของใหม่หมดเลยนะคะ นี่สติกเกอร์ต่างๆนะคะมีมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะคันหน้าไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะคะรับประกันเลยคันนี้นะไม่มีบรรทุกหนักไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อกอไม้นะคะแล้วก็มีบริการตรวจรถให้สองร้อยสิบห้าจุดเลยจากบริษัทกลางนะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Isuzu Mu-X นะคะตัว หนึ่งจุดเก้า Active นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะเลขไมล์แค่ เก้าหมื่นสองพัน กิโลนะราคาค่าตัวเพียงแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอดอายุสัญญานะคะหากใครสนใจนะก็อย่าลืมกดติดตามทักแชท inbox เข้ามานะคะหรือว่า ติดต่อนะ contact ด้านล่างได้เลยนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะหรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากซื้อสดนะคะเราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิวรถกระบะรถครอบครัวมือสองให้ได้รับชมอีกอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ